นี่เราเลือกนะครับ บินกับเวียดเจ็ตนะ หลังจากที่ไม่เคยบินมานานก็เอาลองดูนะครับลองดู สภาพอากาศวันนี้ครึ้มๆนะมากับนี่ ไอเด็กมีปัญหานะครับ <laughs> โอเคเราไปกัน เดี๋ยวเช็คอินแป๊บ ถึงแล้วนะครับ เชียงใหม่ใช้เมียงนี่ ก็ช้านิดหน่อยครับช้าไปประมาณ late ประมาณ1 ชั่วโมงนะก็ด้วยสภาพอากาศครับ ตอนนี้เราถึง นิมมานซอย8นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินร้านลับกันเป็นร้านข้าวแกงกะหรี่ที่อร่อยมากนะเดี๋ยวเข้าไปกันอยู่ในร้านอยู่ในซอยนี้ซอย8นะนิมมาน มาได้ มิวคัตสึนะเชียงใหม่นิมมานซอย8คือดู นี่มัน เหมือนที่กินที่ญี่ปุ่นเลยคือดูความข้นของน้ำแกงเขาเนี่ย ถ้าเป็นที่อื่นมันจะโจ๊กเลยมันจะไม่ค่อยข้นแบบเนี้ยรสชาติอย่างนี้เลย เราสั่งมาสามเมนูเนาะเนาะกินกันไหวป่ะ <laughs> อันนี้เป็นคัตสึด้ง นี่ก็เป็นคัตสึด้งเหมือนกันนะ อร่อยยัน อืม อืม อร่อยอร่อยมาก อืม ข้าวร้อนๆนะ อืม อืม ร้อน เหมือนกันข้าวราดกัน อืม อืม ร้อน ผ่าน ไม่ว่าอร่อยเลียจานเลยนะแม่ง
เนี่ย รอยลิ้นเลยเนี่ย
ก็โอเคครับราบคาบ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่า ใครชอบอะไรนะครับสำหรับลุงก็ชอบเนี่ยไอ้แกงกะหรี่เลียจานนะ <laughs> แล้วนนท์ชอบอะไร
เนี่ยข้าวราดแกงกะหรี่
อืม แกงกะหรี่นะอร่อยเนาะ อันนี้เรากินครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรก
จำรสชาติเอาไว้แล้วเดี๋ยวมาดูลองไปกินที่อื่น อร่อยครับ โรงแรมช้างม้อยนะครับ โอ้โหมีแมวด้วยมีแมวสองตัว แมวส้มส้มแมวส้มส้ม แมวส้มส้มว้าว
มีสามส้มเลยค่ะตอนนี้
สามส้มเลยดูดิ ว้าว ก็เข้ามาข้างในโอ้ตกแต่ง สองเตียงนะครับ700 กว่าบาทนะครับ700 กว่าบาทนี่ใช้ได้เลยนะ ถือว่า ใช้ได้เลยนะถ้าดูบรรยากาศ ข้างนอกก็ตกแต่ง เก๋ไก๋ มีหลายห้องเหมือนกัน